วันนี้เป็นการแถลงข่าวซึ่ง เป็นกรณีที่ตำรวจท่องเที่ยวของเราได้ร่วมมือนะครับเป็นเนื้อเดียวกันกับ ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรวมทั้งสายการบินด้วยนะครับสามารถจับกุมคนร้ายที่ ลักทรัพย์บนเครื่องบินนะครับทั้งทั้งที่เครื่องบินเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในเครื่องบินเนี่ยซึ่งไม่มีกล้องนะครับแต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันทุกส่วนก็ทำให้ สามารถจับกุมคดีนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับแทบจะเรียกได้ว่าหลังเกิดเหตุเลยนะครับ
ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว การท่าอากาศยานได้จับกุม คนร้าย ในรายสำคัญ ซึ่งเป็นการกระทำที่ลักทรัพย์ รับของโจร กระทบต่อภาพลักษณ์ การท่องเที่ยว ตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเรื่องที่เราจะต้องดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ที่เข้ามา วันนี้ทำการสืบสวนจับกุม ด้วย วิริยะอุตสาหะนะครับในเรื่องของทักษะการสืบสวนจนกระทั่งนำไปสู่การจับกุมคนร้าย พร้อมด้วยของกลาง นะครับนำส่งพนักงานสอบสวน ก็ต้องขอบคุณในส่วนของการปฏิบัติของท่านรองพงษ์สยาม ทั้งของการท่านะครับแล้วก็มา ชี้แจงนำเรียนกับสื่อมวลชนนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งใช้เวลาประมาณไม่ถึง สาม ชั่วโมง แล้วก็จับกุมคนร้ายได้ทำให้นักท่องเที่ยว ผู้เสียหายเนี่ยเกิดความประทับใจว่าเหตุการณ์แบบนี้เขาคิดว่าเขาไม่ได้ทรัพย์สินเขาคืนแล้ว
คือคนที่เขาทรัพย์สินสูญหายอ่ะเขาเขาก็ต้องรู้สึกแย่อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเรา เราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ว่าจับผู้ต้องหาได้แล้วได้ประสบความสำเร็จ แต่จับผู้ต้องหาได้แล้วได้ของกลางมาคืนให้ผู้เสียหายด้วย
แล้วจากการสอบถามพูดคุยกับสายการบินก็ทราบว่า เคสนี้ไม่ได้เกิดเป็นเคสแรกก็คือเกิดมาหลายเคสแล้วก็มีหลายสายการบินที่เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทางตำรวจท่องเที่ยวก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้การทำงานเนี่ยเรามีการประสานงานกันทั้งทั้งทุกส่วนนะครับเพื่อจะหาเบาะแสของบุคคลต้องสงสัย
ผมขอสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเคสนี้นะครับว่าเราทราบมาได้อย่างไร เกิดจากกรณีที่ผู้ โดยสารเนี่ยทราบว่าทรัพย์สิน ของท่านสูญหายนะครับก็ได้มีการแจ้งให้กับ เจ้าหน้าที่ของสายการบินประจำเครื่องให้ทราบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสายการบินได้มีการประสานมาที่ สุวรรณภูมินะครับเราได้มีการประสานการทำงานกับ ศูนย์ของสุวรรณภูมิเพื่อติดตามดูกล้อง ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพตามที่คลิปที่จะ ฉายให้ทางสื่อมวลชนชมอยู่นะครับว่าพฤติกรรมของผู้โดยสารท่านนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ มีพิรุธอย่างไรนะครับจนเราตามภาพ ทุกขั้นตอนที่เขาผ่านการกระบวนการของผู้โดยสารจนขึ้นรถแท็กซี่นะครับก็จะเป็นการส่งมอบหน้าที่ตรงนี้ต่อให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยสายการบินเนี่ย ได้ดำเนินการพาผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สภ.สุวรรณภูมินะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวเพื่อในการสืบสวนจับกุมต่อไปตามเคสที่ท่านผู้บัญชาการได้กราบเรียนท่านสื่อมวลชนครับ วงจรปิดของในพื้นที่ของสุวรรณภูมินั้นปัจจุบันเรามีเกือบ แปดพัน ตัว เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไปที่ผู้ที่คิดจะทำอะไรใน ในพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยว่า เรามีกล้องวงจรปิดและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดพร้อมที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างในเคสนี้นะครับเพื่อจับกุมผู้ที่กระทำความผิดในพื้นที่มาลงโทษตามกฎหมายของบ้านเมืองต่อไปนะครับ
Thank you, Tourist Police. Thank you uh, for what they have done. They've helped me. They've relieved me because uh, that was that was the most important possession in my life. So, uh, so kudos to the Tourist Police uh, in Bangkok, uh, in Thailand. Uh, thank you, thank you, thank you so much.